สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยละกันนะครับสวัสดี FC จากสปป.ลาวด้วยวันนี้ก็อยู่กับผมหินวินนิ่งเช่นเดิมครับวันนี้ก็คัดบอลรักคัดทีมที่ชอบมาฝากทุกคนเหมือนเดิมจะเป็นคู่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันก่อนอื่นเลยขอฝากครอบครัวของเราด้วยละกันพูดทุกคลิปเลยนะครับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องนี่ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับในครอบครัวของเราเนี่ยก็มีทีมงานบอลคุณภาพและก็อินฟูบอลชั้นนำระดับประเทศได้คอยคัดสรรแนวทางฟุตบอลไว้ให้อยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นลีกเล็กลีกใหญ่มีครบมีจบที่นี่ที่เดียวนะครับใครสนใจเนี่ยปัดขวานะครับแล้วก็อ่านรายละเอียดใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำบรรยายสู่ทางเข้าของครอบครัวของเราอยู่ครับที่สำคัญเนี่ยเข้ามาฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาสัมผัสกันดูครับบอลรักบอลชอบที่นำมาฝากทุกคนวันนี้เป็นศึก UCL นะครับรอบนี้เป็นรอบ8ทีมสุดท้ายแล้วนัดนี้เป็นนัดแรกนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยแล้วกันอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของเรอัลมาดริดครับอาร์เซนอลเวลานี้เนี่ยพักหลังๆนะครับมีปัญหาในเรื่องของตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะเหลือเกินนะครับล่าสุดเนี่ยเกมรับนะครับอย่างกาเบรียลมากันเยสก็เจ็บอีกแล้วครับแต่โชคดีนะครับได้บูกโยซาก้ากลับมานะครับในเรื่องของเกมรุกก็ดูทำให้มีความอันตรายมากขึ้นนะครับส่วนทางฝั่งของมาดริดเองนะครับเกมรุกเนี่ยนะครับคือมีประสิทธิภาพอยู่แล้วนะครับแต่ปัญหานะครับยังอยู่ที่เกมรับของพวกเขาเป็นทีมที่เวลานี้นะครับพร้อมได้พร้อมโดนเหมือนกันแต่วันนี้นะครับบุกมาเยือนอาร์เซนอลนะครับวันนี้ในเรื่องของ HDK เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งของอาร์เซนอลได้เปรียบนะครับปอปาตาโตมองดูแล้วนะครับคู่นี้เนี่ยกินกันลงยากมากๆนะครับคู่นี้ถ้าหากนะครับว่าผมมองเนี่ยผมมอง2มุมไม่มุดต่ำก็ไปรับบทเป็นพระรองทางฝั่งของมาดริดครับเพราะเชื่อว่ามาดริดวันนี้เนี่ยจะไม่แพ้กลับไปนะครับเกมนี้มันก็น่าจะตึงกันน่าดูนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมขอเลือกนะครับไปมุดต่ำดีกว่านะครับเชื่อว่า2ทีมนี้เนี่ยผลิตสกอร์ใส่กันไม่ถึง3เมล็ดอย่างแน่นอนนะครับเชียร์ต่ำเต็มปอดได้เลยครับเราไปต่อกันที่คู่ที่2เลยนะครับบาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของอินเตอร์ครับบาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ยก็ขึ้นชื่อในเรื่องของเกมรุกว่าดุดันจัดจ้านอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้พวกเขามาเจอกับอินเตอร์เนี่ยซึ่งอินเตอร์นะครับเป็นทีมที่มาจากอิตาลีบอลอิตาลีเนี่ยเรารู้สรรพนามรู้ชื่อรู้เสียงกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเกมรับของพวกเขาเนี่ยมันดีแค่ไหนนะครับถึงแม้ว่าในช่วงหลังๆฟอร์มของอินเตอร์จะมีสะดุดไปบ้างนะครับแต่วันนี้บุกมาเยือนเชื่อว่านะครับอินเตอร์มิลานเนี่ยน่าจะเน้นเกมรับเป็นพิเศษนะครับคู่นี้ในเรื่องของ HDK ที่เปิดมาให้ทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกได้เปรียบครึ่งควบ1ช่วงตัวก็มีการปรับไหลลงอยู่1ระดับนะครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของอินเตอร์ดีกว่าครับเชื่อว่าจะไม่แพ้กลับไปนะครับไปกันต่อที่คู่ที่3ได้เลยนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของเบิร์นลี่ครับคู่นี้เนี่ยก็เป็นบอลคนละโซนกันเลยนะครับดาร์บี้เนี่ยเป็นโซนที่เป็นทีมที่อยู่โซนท้ายตารางนะครับส่วนทางฝั่งของเบิร์นลี่เองเป็นทีมที่อยู่หัวตารางครับวันนี้มาเจอกันแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าดาร์บี้เคาน์ตี้เองนะครับผลงานในบ้านของพวกเขาในช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มทำได้ดีขึ้นนะครับ3เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทางฝั่งของเบิร์นลี่เองนะครับก็ในเรื่องของฟอร์มเนี่ยการันตีด้วยลำดับตารางคะแนนอยู่แล้วนะครับอยู่อันดับที่1ของตารางเนี่ยผลงานก็ต้องดีไปด้วยนะครับ เกม3นัดหลังสุดที่ออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยก็เก็บชัยชนะได้ทุกนัดเลยนะครับวันนี้มาเจอกันในเรื่องของHDK ที่เปิดมาให้ทางฝั่งของเบอร์ลี่เนี่ยได้เปรียบครึ่งยงตัวผมมองว่ามันเบาและแปลกๆเกินไปนะครับวันนี้ถ้าหากว่าให้เลือกเชียร์ขอเลือกเชียร์เจ้าบ้านจากดาร์บี้เคาน์ตี้ดีกว่าครับเชื่อว่าวันนี้จะไม่แพ้อย่างแน่นอนหรืออาจจะสร้างเซอร์ไพรส์เก็บชัยชนะให้เราได้เห็นก็เป็นไปได้นะครับเป็นยังไงบ้างครับ3คู่ที่ให้เอาไปแยกเน้นจัดหนักถูกอกถูกใจบ้างไหมถ้าถูกอกถูกใจเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยละกันนะครับชอบจัดขัดสวนกันได้เหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ